สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพบกับช่องพระเครื่องเกจินะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกัน 3 องค์นะครับ องค์แรกนะครับจะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ ป่าเลไลนะครับ หลวงปู่เลี่ยมวัดศรีบุญเรือนนะครับ นนทบุรีนะครับองค์นี้นะครับ สร้างก่อนปี 2500 นะครับ ตรงนี้จะมีรอยจิกนะครับ มุมล่างนะครับจะมีรอยจิกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระของเขาของท่านนะครับ บางองค์ก็จะมีเขียนเลข ตัวเลขไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ มี1มี2มี3มี4อะไรตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้แต่องค์นี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวชมเนื้อหานะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ พิมพ์ป่าเลไลครับ นี่ครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ดูด้านหลังนะครับ หลวงปู่เลี่ยมเนี่ยท่านเป็นศิษย์หลวงปู่โพวัดอินนะครับ ก็จะมี มวลสารเก่าผสมอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่650 บาทนะครับ อันนี้เล่นกันเป็นพันนะครับ แต่ว่าผมเปิดไว้650 บาทเพื่อ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดจะไปต่อนะครับ มีช่องว่างให้นะครับ นี่ครับ650 บาทนะครับ พิมพ์ป่าเลไลนะครับ ก็จัดเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แต่ก็มีหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์ป่าเลไลเนี่ยมีทั้ง 2-3 พิมพ์นะครับ องค์นี้ เป็นออกเป็นพิมพ์เล็กนะครับ650 บาทนะครับเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ครับ ครับ เดี๋ยวชมอีกรายการนึงครับ องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาของพระครูสุพจน์ วัดสุทัศน์นะครับ ในประวัตินี่คือเนื้อผงวัดระฆังล้วนนะครับ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยขีดๆเหมือนรอยกระดานนะครับ แล้วก็รอยตัดแบบนี้นะครับ ปิดตาของท่านก็จะมีอยู่พิมพ์2พิมพ์นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในพิมพ์ที่หายากนะครับ ให้ชมเนื้อหานะ นี่ครับ เนื้อผงวัดระฆังล้วนนะครับ ลอง search หาข้อมูลดูนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะนี่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ เนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับ นั่นจะสร้างก่อนปี 2500 เหมือนกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจสามารถทักไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ราคาเดียวกันนะครับ650 บาทนะครับ สนใจสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ ปิดตา ของพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับเนื้อผงวัดระฆังล้วนนะครับ ครับเดี๋ยวชมอีกองค์นึงนะครับ อีกองค์นี้เป็น ล้อพิมพ์ วัดสามปื้มนะครับ แต่องค์นี้เป็นพระกุเหมือนกันนะครับเป็นพระกุ ในองค์กุในบาทองค์หลวงพ่อโตวัดอินนะครับ เนี่ย นี่จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ลอง search หาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ นี่อันนี้เนื้อหาแห้งเลยนะครับ หรือสนใจสามารถ ทักไลน์หรือโทรมานะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ เขาว่า ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับในประวัติว่าไว้อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อหานะครับ นี่ครับเนื้อหาแห้งๆเลยนะครับ อันนี้ ก็สภาพใช้นะครับก็ไม่มีหักซ่อมนะครับแต่ว่าสภาพใช้มานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับใหม่นะฮะ สภาพก็ 80% นะครับ แต่ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้เนื้อหาแห้งเลยนะครับ นี่ครับ สนใจสามารถทักไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เปิดไว้ที่3องค์นี้ราคาเดียวกันเลยนะครับ650 บาทนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ท่านใดหาอยู่นะครับ สามารถทักไลน์มาได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ครับโทรมาสอบถามได้ครับ650 บาทนะครับ อันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับสภาพใช้มาฮะ 80% ครับ ครับ สุดท้ายนี้ ฝากช่องเลยนะครับช่องพระเครื่องเกจินะครับเบอร์โทร 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ